สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้มีตัวเลขมา นำเสนอเหมือนเดิมนะครับงวดก่อนสูตรโบราณเข้าตัวเลขวิ่งนะ ห้านะ ขอโทษขออภัยด้วยเด้อก็มาดู สูตรโบราณงวดที่สิบเจ็ด เดือนหนึ่งหกเจ็ด วิ่งบนล่างมีหนึ่งมีสอง ถ้าหนึ่งมาหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งถ้าสองมาสองสอง สองสี่สองเจ็ดสองศูนย์นะครับผม มาทีละตัวนะ เลขวิ่งบนนะห้างวดก่อน วันนี้ก็ไม่แน่นะสูตรโบราณอาจจะเข้านะ ชอบส่วนตัวก็หนึ่งเจ็ดนะ สองเจ็ด คำเตือนคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม หยิบจับลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบนะครับผมเพื่อถูกรางวัลใหญ่นะ สุดท้ายนี้ทางช่องก็มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพรหลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสนคิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีเลขซองวางให้ดูนะครับผมเลขซองดังนะครับ สวัสดีครับ